สวัสดีครับผมช่างวัน Chowanchannel นะครับหลังจากที่ผมทำไปคลิปที่แล้วนะครับก็คือเชื่อมเหล็กบางยังไงไม่ทะลุนะครับก็มีเพื่อนๆคอมเมนต์เข้ามานะครับว่าผมไม่ได้เอาชิ้นงานมาต่อกันนะครับว่าว่ามันเลยเชื่อมแล้วมันไม่ทะลุนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะเอาชิ้นงานสองชิ้นนะครับมาต่อกันลักษณะนี้นะครับแล้วก็ มาทดลองเชื่อมให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับดูนะครับว่ามันจะทะลุไหมนะครับ ลักษณะนี้นะครับนี่ ลักษณะต่อลักษณะนี้นะครับก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าผมจะเชื่อมออกมาเป็นยังไงแล้วก็ คลิปที่แล้วนะครับเพื่อนๆคอมเมนต์มานะครับว่า ตามหลักการหรือทฤษฎีแล้วนะครับมันไม่ใช่วิธีการที่ถูกที่ถูกต้องก็ก็ใช่ครับเป็นเป็นเป็นหลักการที่ผมไม่ได้ทำตามทฤษฎีนะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาทดลองให้ดูนะครับว่าผมไม่ได้ทำตามทฤษฎีนะครับแล้วก็แล้วแล้วก็มาลองเชื่อมเหล็กบางต่อกันลักษณะนี้นะครับดูนะครับว่ามันจะเชื่อมได้ไหมไม่ได้ทำตามทฤษฎีนะครับอันนี้ทำตามความคิดของผมเองนะครับถ้าผิดหลักการหรืออะไรยังไงก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมไม่ได้ที่จะ ไม่เคารพหรืออะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับผมเคารพทุกความคิดเห็นนะครับแต่ผมจะมาทดลองให้ดูนะครับว่าหลังจากที่ผมสลับขั้วแล้วแล้วก็ผมทดลองเชื่อมเหล็กบางแล้วนะครับเชื่อมท่อเหล็กบางลักษณะนี้นะครับต่อกันนะครับมาดูกันครับว่ามันจะเป็นยังไงตามที่ผมทดลองนะครับดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันครับผมก่อนจะดูอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับก็จะได้เป็นกำลังใจให้กันในการทำคลิปต่อไปนะครับผมมาดูกันเลย ก่อนจะไปดูผมเชื่อมนะครับเดี๋ยวผมมาวัดให้เพื่อนๆได้ดูก่อนนะครับว่า ท่อเหล็กบางที่ผมเอามา มาวัดนี้นะครับว่า ผมใช้ที่ความหนาเท่าไหร่นะครับ อันนี้เป็นท่อเหล็กบางนะครับเดี๋ยวผมวัดให้ดูก่อนนะครับ อันนี้นะครับเป็นท่อเหล็กบาง อยู่ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งหก มิลลิเมตรนะครับหนึ่งเอ้ย หนึ่ง หนึ่งจุดหนึ่งแปดมิลลิเมตรนะครับก็เดี๋ยวผมใช้ แบบนี้นะครับสองชิ้นต่อกันสองชิ้นต่อกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปลองเชื่อมกันดูครับผมมาดูกันเลยไป
อันนี้นะครับหลังจากที่ผม ได้ทำการ อันนี้นะครับหลังจากที่ผมสลับขั้วเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้นะครับเดี๋ยวมาดูนะครับว่า สายเชื่อมนี่นะครับอันนี้ คู่บวกเป็นกาวนะครับแล้วก็หัวเชื่อม หัวเชื่อมหัวเชื่อมเป็น เป็นลบนะครับ หัวเชื่อมเป็น ลบ สายกราวเป็นบวกลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวมาทดลองเชื่อมเหล็กบางกันดูนะครับว่ามันเป็นยังไง อันนี้นะครับหลังจากที่ผมเชื่อมเสร็จนะครับก็สลับขั้วเชื่อมนะครับแล้วก็เชื่อมเหล็กบางนะครับแล้วก็ เชื่อมหยุดเชื่อมหยุดนะครับที่ผมเอาชิ้นงานมาต่อกันนะครับก็จะเป็นแนวเชื่อมลักษณะนี้นะครับ อันนี้นะครับหลังจากที่ผมเชื่อมเสร็จนะครับแล้วก็เจียแล้วก็ปัดเรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยว ผมทดลองเชื่อมให้ดูอีกด้านหนึ่งแล้วกันนะครับอีกด้านหนึ่ง อันนี้ให้ดูใกล้ๆนะครับก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้นะครับเป็นชิ้นงานที่ผมได้ทำการ ประกอบต่อเข้ากันลักษณะนี้นะครับ ต่อชนนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะทดลองเชื่อมเหล็กบางให้ดูนะครับที่กระแสไฟ ประมาณสามสิบนะครับแบบนี้นะครับ นี่นี่นะครับเดี๋ยวผมจะปรับไฟ ปรับไฟให้เหลือสามสิบนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาทดลองเชื่อมเหล็กบางให้ดูกันนะครับ ลักษณะนี้นะครับเชื่อมเหล็กบางโดยใช้กระแสไฟ สามสิบ นะครับดูนะครับว่าจะเป็นยังไง หลังจากที่ปรับไฟเหลือสามสิบแล้วนะครับดูนะครับมันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับมันจะเป็นคล้ายๆกับก้อนขี้หมาเห็นไหม ถ้าไฟ เราปรับให้ไฟน้อยมากๆนะครับมันก็จะเป็นลักษณะเป็น ก้อนขี้หมาแบบนี้นะครับ แล้วก็เหล็กมันก็จะไม่ค่อยหลอมละลายติดกันนะครับ ความแข็งแรงมันก็จะน้อยลงนะครับ แนะนำไม่ควรไม่ควรที่จะทำแบบนี้นะครับ ถ้าใครถนัดเชื่อมเหล็กบางแล้วก็ ด้วยระยะอาร์คที่น้อยนะครับแล้วก็สามารถเชื่อมแล้วมันติดกันได้ก็ก็สามารถทุกก็ทุกคนก็สามารถทำได้นะครับอันนี้เราไม่ ไม่มีอะไรกับใครนะครับ หลังจากที่ผมทดลองหลายๆวิธีให้ดูแล้วนะครับก็ผมก็มาทดลองให้ดูแล้วนะครับก็เพื่อนๆคนไหน ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับวันนี้ผมช่างวัน Chowanchannel ลาไปก่อนสวัสดีครับ